Uh, first verse, uh, I'm on till I'm on an island. My life's riding on the autobahn, on autopilot. Before I touch dirt.
สวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสอน วิธีลงฮีโร่ ตัวละครฮอนที่ชื่นชอบนะก่อนอื่นเราก็ เนี่ยพิมพ์เว็บตรงนี้ไปเลยครับผม ก็ถ้าพิมพ์ปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ก็ ง่ายๆ สมมุติว่า เออ ผม ผม เลือกตัวละคร นี่สวิปเบส ก็กดที่นี่เลขหนึ่งเนี่ย ก็ รอมัน โหลด อันนี้อัปเกรดหนึ่ง ก็คลิกเข้าไป ก็เราจะมันขึ้นแบบนี้นะ ก็พอขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วก็เราพับหน้าจอนะ นี่เข้าไปดี เออเข้าไปในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เข้าไปที่ไดรฟ์ ซี แล้วก็เนี่ยตรงนี้ แล้วเข้าแล้วก็เข้า Garena HON แล้วก็เข้าเกมแบบนี้เนี่ย แล้วก็แอป HON เกมเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ ก็ เราพับเลย แล้วก็ ง่ายๆนะ ลากตรงนี้มาใส่ โอเค ก็จะเราจะได้ฮีโร่ตัวละครที่ ผมโหลดมาเมื่อกี้